สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเชฟก็มีเมนูสไตล์ไทยๆนะคะ ที่จะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ นั่นก็คือหมูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วฝักยาวค่ะ เมนูนี้นะคะ แค่ทานกับข้าวสวยร้อนๆสักจานนะคะ ก็อร่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีดังนี้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ ถั่วฝักยาวนะคะ หั่นท่อนประมาณนิ้วครึ่งนะคะ หมูสามชั้นหนึ่งเส้นนะคะ พริกชี้ฟ้าแดง พริกแกงพะแนง น้ำปลา น้ำมันพืช และน้ำตาลทรายค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องมาหั่นหมูสามชั้นกันก่อนนะคะ หั่นไม่ต้องหนามากนะคะ ประมาณหนึ่งเซนก็พอค่ะ ความหนาของหมู เพราะว่าถ้าเกิดว่าหมูหนาเกินไปนะคะ เวลาคุณผู้ชมผัดเนี่ย มันก็อาจจะไม่สุกได้นะคะ รวมถึงว่าหมูอาจจะเหนียวนะคะ เวลารับประทาน เราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ จนหมดเส้นเลย เตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการผัดนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ น้ำพริกแกงพะแนงค่ะ ผัดให้น้ำพริกมีกลิ่นหอมนะคะ คุณผู้ชมจะต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าพริกแกงจะไหม้นะคะ อ่า เราจะหรี่ไฟกันนิดนึงเสร็จแล้วนะคะ อ่า น้ำพริกแกงหอมแล้ว เราก็จะมาใส่หมูสามชั้นค่ะ ผัดให้ทั่วกันนะคะ ให้น้ำพริกแกงกับเนื้อหมูนะคะ รวมตัวกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมถั่วฝักยาวค่ะ ผัดให้ถั่วกับน้ำพริกแกงนะคะ มี สีสันที่น่ารับประทานนะ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่ามันแห้งเกินไปนะคะ ก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ และใบมะกรูดค่ะ แล้วผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะตักใส่จานเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ ง่ายมากๆนะคะ อาหารไทยดูอาจจะซับซ้อนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าคุณผู้ชมได้ลองทำจะรู้ว่าทำไม่ยากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสามชั้นผัดพริกแกงถั่วฝักยาวนะคะ อย่าลืมลองทำดูนะคะ สำหรับเมนูอื่นๆนะคะ ก็คลิกไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟู้ดทราเวล ดอท ที วี นะคะ เรายังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ลองทำค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ